รู้ทันก่อนคู่แท้ปรากฏ ตั้งแต่เช้าตรู่ฉันรู้แล้วว่าชีวิตนี้อยู่เพื่ออะไร Silver Body รู้ไหมว่ามีพลังบางอย่างที่ช่วยให้คุณเกิดใหม่ได้ทุกครั้งราวปาฏิหาริย์คุณจะตื่นขึ้นมาทุกเช้าด้วยความกระตือรือร้น สดชื่นกระปรี้กระเปร่า พร้อมเผชิญทุกสิ่งด้วยความท้าทาย ความกลัวไม่รู้หายหัวไปไหน เหมือนรถแข่งพร้อมเต็มที่ณจุดสตาร์ท พลังชีวิตมาเต็ม นั่นเพราะคุณรู้แล้วว่าจะตื่นขึ้นมาทำไม และอะไรชักนำให้คุณลุกขึ้นมา เมื่อค้นพบคำตอบ คุณจะรู้ได้ทันทีว่า ตอนนี้พลัง <laughs> ตอนนี้มีพลังงานบางอย่างวิ่งพล่านอยู่ในตัวคุณราวกับกระแสเลือดสูบฉีดกระจายไปทั่วทุกเซลล์ในร่างกายไม่หยุดหย่อน มันทั้งอบอุ่น รู้สึกดี เติมเต็มอะไรบางอย่างที่ห่างหายไปทางจิตวิญญาณ อย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อน มันคือพลังอำนาจสูงสุด และมีแรงดึงดูดมหาศาล พลังนี้ให้แรงบันดาลใจ ถึงขนาดเปลี่ยนชายขี้แพ้ให้ลุกขึ้นมาผงาดอย่างผู้มีชัย หรืออาจทำให้มหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่กลายเป็นชายขอทานเล่ร่อน มันคือพลังที่มีอำนาจบัญชาการสูงสุดต่อชีวิต สั่งจิตให้คุณทำอะไรก็ได้ทุกอย่าง ให้เป็นคนดี เป็นคนเลว เป็นคนแพ้ ให้เป็นคนชนะ มันสั่งได้หมดทุกอย่าง ถึงตรงนี้คุณคงอยากรู้แล้วว่า อะไรที่ทำให้เซลล์ในตัวคุณลุกขึ้นมาเดินขบวนพาเหรดเฉลิมฉลองได้ขนาดนี้ มันคืออะไร ความรัก ใช่ครับ เป็นคำตอบสั้นๆ ง่ายๆ แต่ทรงพลานุภาพมหาศาล อย่างไรก็ดี แม้ความรักจะเป็นคำสั้นๆ ทว่าก็ไม่อาจให้นิยามครอบคลุมความหมายได้ทั้งหมด เพราะความรักมีหลายระดับ และขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนนิยาม และขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนนิยาม รักใคร่ในกาม คือความต้องการทางเพศ รักแบบพ่อแม่ รักแบบเมตตา คือรักไร้เงื่อนไข รักแบบฉันทะ คือรักในการสร้างประโยชน์ พระโพธิสัตว์และพระอริยเจ้ามีรักแบบสองประเภทหลัง แม้ความรักของเราจะอยู่ในระดับที่ต่างกัน แต่เราก็มีจุดร่วมอยู่ปลายทางเดียวกัน นั่นคือความสุข เพราะฉะนั้นที่ใดมีรักที่นั่นมีสุข แต่เอาเข้าจริงส่วนใหญ่มักตรงกันข้าม ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ คุณเคยสงสัยไหมทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ในระดับปกติ ความรักจะเหมือนหยินหยาง เป็นได้ทั้งน้ำผึ้งและยาพิษ หรือเหมือนเหรียญที่มีสองด้าน ด้านหนึ่งส่องสว่างให้ความอบอุ่น หอมหวาน สุขสดชื่น เหมือนน้ำผึ้ง แต่อีกด้านให้โทษเป็นด้านมืดที่ให้ทุกข์เศร้าโศก อกหัก รักคุด เป็นพิษร้ายต่อจิตใจ ที่สำคัญทั้งสองด้านนี้ขึ้นอยู่กับคนที่คุณรัก หรือคนที่คุณให้ความสำคัญ เมื่อคุณตกหลุมรักใครสักคน แปลว่าตอนนี้คุณกำลังตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเขา เพราะอะไร ที่ใดมีรักที่นั่นมีการดึงดูด ดังนั้นเมื่อมีรักมีแรงดึงดูด อัตตาความยึดติด หวงแหน เป็นเจ้าของผู้ครอบครอง ตัวกูของกูก็เกิดขึ้นตามมาโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าไม่รักภาวะนี้จะไม่เกิดขึ้น แน่นอนความรักเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้ แต่เราสามารถบริหารจัดการได้อย่างรู้เท่าทัน เมื่อมีความรักแปลว่ามีการดึงดูดเกิดขึ้น ดึงดูดเข้ามาแล้วทำอย่างไร เลือกสิจ๊ะ เลือกคู่ที่ใช่ เลือกคนที่คุณรักให้ถูกต้องเหมาะสมคู่ควรกัน พระพุทธเจ้าให้แนวคิดในการพิจารณาคู่ครองไว้สี่ประการ หนึ่ง สามีผีอยู่ร่วมกับภรรยาผี สอง สามีผีอยู่ร่วมกับภรรยาเทวดา สาม สามีเทวดาอยู่ร่วมกับภรรยาผี สี่ สามีเทวดาอยู่ร่วมกับภรรยาเทวดา คู่ที่หนึ่ง สามีผีอยู่ร่วมกับภรรยาผี หมายถึงสามีเป็นผู้ไม่มีศีล ไม่มีธรรม มีใจตระหนี่ ด่าและติเตียนผู้ทรงศีล แม้ภรรยาก็ประพฤติเช่นเดียวกัน เทียบกับคู่ครองในปัจจุบัน ตรงกับคู่แค้นและคู่กาม คู่แค้นคือคู่ที่อยู่กันแล้วชวนทะเลาะ มีเรื่องให้ตบตีกันได้ทุกวัน เป็นรักแบบตบจูบ คู่กามคือคู่ที่อยู่ด้วยกันด้วยความเสน่หา เพื่อสนองความต้องการทางเพศ คู่นี้ถือว่าการร่วมเพศสืบพันธุ์เป็นความสุข พวกเขายังสับสนแยกไม่ออกว่าอะไรคือน้ำผึ้งและอะไรคือยาพิษ นี่คือการอยู่ครองเรือนร่วมกันของสามีผีกับภรรยาผี คู่ที่สอง สามีผีอยู่ร่วมกับภรรยาเทวดา คือสามีไม่มีศีลไม่มีธรรม ตระหนี่ถี่เหนียว ด่าและติเตียนผู้ทรงศีล แต่ภรรยากลับตรงกันข้าม เธอมีศีลห้าเป็นปกติ มีกัลยาณธรรม ยินดีในการให้ปัน ไม่ด่า ไม่ติเตียนผู้ทรงศีล คู่ประเภทนี้ตรงกับคู่เวรคู่กรรม อยู่กันแล้วสุขบ้าง ทุกข์บ้าง บางครั้งก็คอยตามกัน อยู่ทีมเดียวกัน แต่บางครั้งก็ขัดแย้งกัน เหมือนอยู่คนละฝ่าย ชีวิตคู่จึงสุขสุขดิบดิบ คู่นี้ถือว่ากำลังเรียนรู้วิธีลิ้มรสน้ำผึ้งและยาพิษ นี่คือการอยู่ครองเรือนร่วมกันของสามีผีกับภรรยาเทวดา คู่ที่สาม สามีเทวดาอยู่ร่วมกับภรรยาผี คู่นี้ก็เหมือนคู่ที่สอง เพียงแต่สลับที่กัน สามีเป็นเทวดา ฝ่ายภรรยาเป็นผี จึงมีลักษณะคล้ายกับคู่ที่สอง คือชีวิตคู่อยู่กันแบบสุขบ้าง ทุกข์บ้าง เป็นคู่เวรคู่กรรม ดึงดูดให้มาอยู่ด้วยกัน เพื่อร่วมกันชดใช้จ่ายคืน หนี้เวรหนี้กรรมที่มีต่อกัน นี่คือการอยู่ครองเรือนร่วมกันของสามีเทวดากับภรรยาผี คู่สุดท้าย สามีเทวดาอยู่ร่วมกับภรรยาเทวดา คือสามีมีศีลมีธรรม ยินดีในการให้ปัน ไม่ด่าและไม่ติเตียนผู้ทรงศีล แม้ภรรยาก็ประพฤติดุจเดียวกัน คู่นี้ถือว่าเป็นคู่บุญคู่บารมี เป็นคู่แท้หรือคู่ทวินเฟรม เป็นทีมที่ถูกสวรรค์กำหนด คู่นี้อยู่ร่วมกันแล้วรุ่ง มีแต่เจริญเติบโตไปด้วยกัน ทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ เพราะมีเป้าหมายอยู่ที่การสร้างประโยชน์ พัฒนาตนเอง โดยเฉพาะคู่ทวินเฟรมที่ถูกดึงดูดให้มาอยู่ใกล้กัน เพื่อร่วมกันทำภารกิจบางอย่างให้สำเร็จ คู่ในระดับนี้ส่วนมากจะมีปัญญาเป็นเครื่องตื่นรู้ว่าน้ำผึ้งหอมหวานน่าลิ้มลองกว่ายาพิษ แปลว่าคู่รักที่ดีไม่ใช่คู่ที่มุ่งเน้นไปที่ความสุขจากกามารมณ์เพียงอย่างเดียว ปลาบางชนิดมันยังรู้เลยว่าจำเป็นต้องว่ายทวนน้ำ กุญแจก็คือทุกคู่สามารถพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงได้ คู่กามหากเรียนรู้พัฒนาตัวเอง ก็สามารถเปลี่ยนเป็นคู่แท้ได้ ในทางกลับกันคู่แท้หากไม่อัปเกรดตัวเอง ในที่สุดก็อาจถูกลดระดับลงมาเป็นคู่เวรคู่กรรม นั่นก็เป็นไปได้ เพราะว่าความรักและกามารมณ์มักจะมาด้วยกัน หากไม่เรียนรู้เพื่อวางใจให้ถูกต้องเหมาะสม ก็อาจถูกอัตตาดึงลงต่ำได้ หลายคู่พ่ายแพ้ต่อเกมรักครั้งแล้วครั้งเล่า ก็เพราะไม่รู้วิธียกระดับความรักให้สูงกว่าอัตตา เหนือกว่าระดับปกติ จากระดับเนื้อหนังไปสู่ระดับจิตวิญญาณ ความรักที่แท้จริงต้องช่วยให้ทุกข์ของคุณและคู่รักลดน้อยลง รักแท้จะช่วยให้คุณเป็นสุข และคู่ของคุณก็เป็นสุขไปด้วยพร้อมกัน นั่นแปลว่าคุณและคู่รักต้องไปให้เหนือกว่าอัตตา สูงขึ้นไปอีกระดับ หรืออย่างน้อยสุด คุณก็รู้วิธีแปรเปลี่ยนพลังทางเพศมาใช้ในทางสร้างสรรค์ เพื่อให้ความรักปรากฏรูปออกเป็นผลงาน ใช้ในการสร้างประโยชน์ร่วมกัน ให้เจริญเติบโตไปด้วยกันทั้งภายนอกและภายใน หรือเพื่อให้บรรลุภารกิจบางอย่างที่คุณมีเป้าหมายร่วมกัน สายกฎแรงดึงดูด เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต คุณเป็นผู้ดึงดูดมันเข้ามาเอง ดังนั้นถ้าคุณเป็นโสดแล้วต้องการคู่แท้ได้พบคนที่ใช่ คุณต้องเป็นคนที่ใช่ให้ได้ก่อน คุณต้องการดึงดูดคนแบบไหนเข้ามาในชีวิต ก็ต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นแบบนั้นให้ได้ก่อน แปลว่าคุณต้องหยุดไล่ล่าโหยหาความรัก แล้วเปลี่ยนโฟกัสมาที่การรักตนเอง พัฒนาตนเอง ทำในสิ่งที่รัก เพื่อให้กฎแรงดึงดูดทำงานได้อย่างแม่นยำ ตามการสั่นสะเทือนความถี่ที่คุณส่งออกไป ให้อะไรออกไป คุณก็จะได้รับสิ่งนั้น ประเด็นก็คือ การที่คุณจะให้อะไรใครได้ แปลว่าคุณก็ต้องมีสิ่งนั้นอยู่ในครอบครอง เมื่อคุณต้องการให้ผลไม้กับเพื่อนบ้าน คุณก็ต้องมีผลไม้อยู่ก่อน คุณบอกจะให้ส้ม แต่คุณไม่มีส้ม การให้ก็ยังไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นหากคุณจะดึงดูดความรักคู่แท้หรือคนที่ใช่ สิ่งแรกที่คุณต้องมีก็คือ ความรักเป็นรักแท้ที่ใช่สำหรับตัวเองให้ได้ก่อน ไม่ใช่ไปเริ่มต้นด้วยการวิ่งไล่ แจกจ่ายความรัก คุณยังจ่ายไม่ได้หรอก หากคุณยังไม่มีความรัก การไล่ล่า โหยหา มันคือเครื่องความถี่ขาดแคลน นี่คือการผลักออก ไม่ใช่ดึงดูดเข้ามา เมื่อโฟกัสอยู่กับสิ่งที่รัก ทำในสิ่งที่ใช่ นั่นเท่ากับคุณกำลังสั่นสะเทือนความถี่แบบนี้ออกไป แม้คุณยังไม่อาจดึงดูดใครบางคนเข้ามา แต่ที่แน่ๆ ในที่สุดความรักของคุณจะสุกงอม ปรากฏรูปออกเป็นผลงาน และบางทีผลงานอันหอมหวานนั่นเอง เป็นตัวดึงดูดคู่แท้ คนที่ใช่เข้ามา ความรักก็เหมือนผีเสื้อ คุณยิ่งวิ่งไล่ ผีเสื้อจะบินหนี ยิ่งตามก็ยิ่งหนี บินหนีไปไกลเลยเชียว เคล็ดลับ <laughs> เคล็ดลับง่ายๆก็คือ คุณต้องเปลี่ยนความรักเป็นดอกไม้ อยู่นิ่งๆ แล้วเบ่งบานอวดโฉมให้เห็น คราวนี้พวกแมลงก็จะบินมาตอมเอง เพราะคุณเป็นดอกไม้ที่สวยงาม จำไว้ว่ากฎแห่งการดึงดูดกับกฎแห่งความรัก มันคือกฎเดียวกัน คุณต้องดึงดูดไม่ใช่ไล่ล่า สั่นสะเทือนความถี่ที่ใช่ออกไป อะไรก็ตามที่ใช่ เหมือนกัน อยู่ในระดับเดียวกัน ก็จะถูกดึงดูดเข้ามาอยู่ใกล้กัน เหมือนคู่สามีเทวดากับภรรยาเทวดา หรือสามีผีกับภรรยาผี เป็นการจูนขึ้นความถี่ตัวเองให้ตรงบอกต่อจักรวาล หลายท่านอาจค้านว่า อ้าว แล้วคู่สามีเทวดากับภรรยาผี เหตุใดจึงถูกดึงดูดเข้ามาอยู่ร่วมกันได้ กฎแรงดึงดูดเป็นส่วนหนึ่งของกฎแห่งกรรม อยู่ในส่วนของมโนกรรมหรือความคิด มนุษย์เรามีจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก ในระดับจิตสำนึกคุณอาจจะเห็นว่าคู่นี้ต่างกัน แต่ในระดับจิตใต้สำนึกมีบางคนที่ต้องจ่าย อยู่ในขั้นตอนชำระบาปอกุศลบางอย่างออกไป เชื่อเถอะว่าจักรวาลจะไม่มีทางอนุญาตให้คุณดึงดูดสีซัว ทุกครั้งที่ความสัมพันธ์ถูกดึงดูดเข้ามา มันมีความหมายแฝงอยู่เสมอ ดังนั้นแม้ภายนอกอาจดูแตกต่าง แต่ภายในไม่ต่าง ในระดับจิตใต้สำนึกทั้งสองคนนี้มีอะไรบางอย่างเหมือนกัน อยู่ในระดับเดียวกัน บางทีอาจตกค้างเป็นปมอยู่ในอดีตวัยเยาว์ หรือบางทีอาจไปไกลถึงระดับข้ามภพข้ามชาติ เป็นกรรมเก่าที่ต้องชดใช้ การที่ทั้งคู่ถูกดึงดูดให้มาอยู่ร่วมกัน จึงกลายเป็นคู่เวรคู่กรรม หมายถึงคู่ที่มีหนี้เวรหนี้กรรมต่อกัน มีอะไรบางอย่างสกปรกตกค้าง เป็นเรื่องน่าละอาย ปกปิดซ่อนเร้น ผิดศีลผิดธรรม ไม่ถูกที่ ไม่ถูกเวลา ผิดธรรมชาติ ซึ่งใครคนหนึ่งคนใดทำไว้และต้องจ่าย หรือไม่ก็ทั้งคู่ต้องร่วมกันชำระออกไป เพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์สะอาด เมื่อกระบวนการชำระเสร็จสิ้น คู่นี้ก็อาจถูกยกระดับขึ้นเป็นคู่แท้ หรือคู่บุญบารมีต่อไปก็เป็นได้ เพราะมนุษย์สามารถพัฒนาได้ เหตุนี้เองคู่ทวินเฟรมส่วนใหญ่จึงจำเป็นต้องจากกันไปในช่วงแรก เพราะการสะท้อนของกระจกในกันและกัน แต่เป็นการจากเพื่อกลับมาพบกันใหม่ เมื่อทั้งคู่พร้อมและบริสุทธิ์แล้วสำหรับความรัก สายพุทธถือว่ากามเป็นความรักขั้นต่ำ เพราะจิตยังหมกมุ่นในโลกียารมณ์ ความต้องการทางเพศถือเป็นอุปสรรคขัดขวางการตรัสรู้ และทำให้เกิดอัตตาความเห็นแก่ตัว ดังนั้นพระโพธิสัตว์จึงอาศัยความรักแบบเมตตา กรุณา ปรารถนาดีมาเป็นเครื่องมือทำลายอัตตาออกไป เมตตาเป็นรักแบบไร้เงื่อนไข เป็นอิสระปราศจากข้อผูกมัด เมื่อท่านมีเมตตา ก็ย่อมมีกรุณา ปรารถนาดีต่อผู้อื่นอย่างจริงใจ พร้อมที่จะให้อภัยได้ทุกเรื่อง ทางพุทธศาสนาถือว่าการให้อภัยคือการให้ความรักอย่างสูงสุด ที่เรียกว่าอภัยทาน สำหรับสายกฎแรงดึงดูด หากคุณเชื่อว่าความรักอันบริสุทธิ์คือตัวแทนของพระเจ้า ถ้าเช่นนั้นตอนนี้คุณกำลังสั่นสะเทือนความถี่แห่งพระเจ้า หรือคุณกำลังสั่นสะเทือนด้วยความถี่ฝั่งตรงข้ามกับพระเจ้า สติที่ระลึกรู้ในปัจจุบันขณะนี่แหละ คือสิ่งที่เราควรตามรู้เท่าทันตนเอง เพื่อดึงดูดคนที่ใช่ เป็นคู่แท้ที่คุณปรารถนา โดยให้เขาหรือเธอเผยตัวปรากฏรูปออกมา ในเวลาที่ใช่อย่างเหมาะสมคู่ควรกัน ไม่ว่าคุณจะสวมสูทความเชื่อชุดไหน แต่สิ่งที่เหมือนกันไม่ขัดแย้งกันก็คือ พระเจ้าจะเลือกอยู่กับคนที่มีสติสมบูรณ์ ไม่ใช่มนุษย์บ้ากามอย่างแน่ ฟันธง และการที่คุณจะสั่นสะเทือนด้วยคลื่นความถี่แบบนี้ได้ ก็โดยการเติมส่วนผสมแห่งรักแท้ลงไปเป็นสูตรแห่งการครองเรือน ส่วนผสมแห่งรักแท้เป็นอย่างไร เรื่องนี้เราจะมาพูดกันต่อไปในคลิปหน้า และพบกัน